พวกคนนี่แสดงเก่งจริงๆ โดนระเบิดอีกแล้ว ปล่อยกัมพูชา สิบแปด คน ไม่ได้ ตอนแรกว่าจะปล่อย แต่ตอนนี้ไม่ปล่อยแล้ว เพราะว่าทหารโดนระเบิด ฮะ ไปเดินที่ไหนมา นะ โดนระเบิดเอง แล้วก็มาใส่ แล้วก็มาโทษกัมพูชา แล้วโดนระเบิดจริงเหรอ หรือว่า ตอแหลโกหกหลอกลวง แสดง แค่เอามาเป็นข้ออ้าง ไม่อยากปล่อยนะ
โอ้โห พี่น้องล่าสุดเนาะคนเขมรออกมาพูดเสียงเดียวกันว่าทหารไทยเนาะพี่น้องสร้างสถานการณ์เพื่อไม่อยากปล่อยตัวเนาะแปดเชลยศึกหรือว่าทหารเขมรนั่นเองเนาะพี่น้อง แต่เนาะถามทหารบ้านตัวเองหรือยังว่าอยากกลับไหมเนาะพี่น้อง ซึ่งน้องลายเห็นแล้วแบบโอ้โห ใครล่ะที่จะคิดแบบนี้เนาะพี่น้อง คือบอกได้เลยว่าประเทศนี้นะทุกคนเป็นกันกระทั่งผู้นำยันประชาชนเลยเนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมคลิปนำกันเนาะว่าจะเป็นแบบใดเนาะ สบายดีสบายดีเด้อจ้าพี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้าพี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะล่าสุดนี้ทุกคนประชาชนชาวกัมพูชาเนาะออกมาเว้าเสียงเดียวกันหลังจากที่ทหารฝั่งไทยเนาะพี่น้องที่เหยียบกับทุ่นระเบิดระหว่างอ่าตามแนวชายแดนเนาะออกตระเวนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนาะพี่น้องเจอกับอ่าทุ่นระเบิดเนาะพี่น้องเฮ็ดให้เนาะทหารฝั่งไทยทุกคนเสียอ่าสูญเสียขาไปข้างหนึ่งเนาะพี่น้อง และเฮ็ดให้เนาะชาวกัมพูชาเนาะพี่น้องประชาชนเนาะอ่าออกมาเว้าเสียงเดียวกันว่าประเทศไทยนี่เพิ่นสร้างสถานการณ์เนาะไปวางทุ่นระเบิดเองแล้วก็เหยียบเองพี่น้องป๊าดจั่งซี้ก็กล้าเว้าเนาะพี่น้อง ไม่มีใครเนาะที่อยากจะสูญเสียอ่าร่างกายตัวเองเพื่ออยากสร้างสถานการณ์ดอกเนาะพี่น้อง และอ่าเพิ่นว่าเนาะพี่น้องว่าประเทศไทยนี่เพิ่นสร้างสถานการณ์เพื่อบ่อยากปล่อยเนาะบ่อยากปล่อยทหารหรือว่าเชลยศึกแปดคนนั่นเองเนาะพี่น้องเฮ็ดให้เนาะสร้างสถานการณ์ต่างๆนานาเพื่ออยากให้มีข้อขัดแย้งทุกคนป๊าดน้องรัฐได้ยินแล้วแบบโอ้โฮสุดยอดอีหลีเนาะคนประเทศนี้ทุกคนเป็นยันผู้นำฮอดประชาชนเนาะพี่น้อง ซึ่งหลังจากที่ทหารฝั่งไทยเนาะพี่น้องที่ไปอ่าตระเวนตามแนวชายแดนนั่นแหละพี่น้อง ก็คือได้เหยียบกับทุ่นระเบิดทุกคนเฮ็ดให้เนาะประชาชนชาวกัมพูชานี่ออกเสียงเดียวกันว่าไทยนี่สร้างสถานการณ์บ่อยากปล่อยเนาะแปดเชลยศึกเนาะพี่น้อง และถามบ่ว่าทหารทางบ้านตัวเองหั้นอยากกลับบ่บางทีนะเอาไปเอามาเนาะอยู่ประเทศไทยนี่กินดีอยู่ดีด้วยซ้ำเนาะพี่น้องต่างจากอยู่บ้านตัวเอง ซึ่งคือเราเห็นนั่นแหละเนาะพี่น้องแต่ละคลิปที่ผ่านมาเนาะบางคนก็อดๆอยากๆเนาะพี่น้อง บางทีก็อยู่ประเทศไทยกินดีอยู่ดีเนาะเขาอาจจะไม่อยากกลับก็ได้นะ และมื้อนี้น้องรัฐก็มีคลิปวิดีโออยากให้พี่ๆ เอฟ ซี มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะจากปากของคนกัมพูชาเองเลยเนาะพี่น้องที่ได้กล่าวเนาะว่าประเทศไทยเนาะสร้างสถานการณ์เพื่อไม่อยากปล่อยแปดเชลยศึกเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมคลิปวิดีโอนำกันเนาะ
ต้องการสิบล้าน อีกคนนึงแม่งบอกว่าเหยียบกับดักระเบิดเพราะต้องการสิบล้าน อีกคนนึงแม่งบอกว่าเหยียบกับดักระเบิดเพื่อต้องการที่จะแสดงละคร
แล้วมันจริงไหมล่ะไอ้ตูนหืม มึงไปดูภาพสิ ภาพที่เขาไปถ่ายเก็บเป็นหลักฐานอะที่เขาไปเก็บเศษระเบิดกันอะ มึงเห็นอยู่ในภาพนั้นไหม มึงเห็นมีเลือดสักยอดไหม ไม่มี มีแต่รอยระเบิดบุ้ม แต่เลือดไม่มี ถ้าทหารของมึงน่ะนะไปเหยียบระเบิดจริงๆอะ ตรงนั้นแหละ เลือดเต็มเลยว่ะ แต่นั่นไม่ไม่มันไม่มี หมายความว่ายังไงหืถ้าพวกมึงไม่แสดงอ่ะ หื พวกมึงนี่อยากได้สงครามมาก อยากได้จนก่อจนแบบ ทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดสงครามขึ้นมาน่ะ นะ มึงหิวสงครามมากไอ้ตูน พวกมึงเนี่ย แล้วทำไมมึงไปลบเองไม่ไปลบเองน่ะ มึงมัวแต่เฮาอยู่ในบ้านทำไม ถ้ามึงอยากเป็นอยากได้สงครามมาขนาดนั้นน่ะอยากลบขนาดนั้นน่ะหึ ไอหมาเห่าแต่ไม่กัด มึงเนี่ย ควายจริงๆแสดงเก่ง ใกล้จะถึงเวลาที่ปล่อยทหารสิบแปดคนมึงก็หาข้ออ้างจนได้ ไม่ยอมปล่อยเขามา พวกมึงนี่ ไอ้ตอแหลนี่เก่งที่สุดเลยว่ะ អាមួយនេះវាឈឺចិត្តស្អិតទ្រូងវាវាថាខ្មែរយើងនឹងចោទវាថាជាការសម្ដែងដើម្បីចង់បានលុយដប់លានសម្ដែងដើម្បីមិនចង់ដោះលែងទៅទាហានទាំងដប់ប្រាំបីនាក់អីចឹងទៅអើបើមែនបងប្អូនមើល
พวกคนนี่แสดงเก่งจริงๆ โดนระเบิดอีกแล้ว ปล่อยกัมพูชา สิบแปด คน ไม่ได้ ตอนแรกว่าจะปล่อย แต่ตอนนี้ไม่ปล่อยแล้ว เพราะว่าทหารโดนระเบิด ฮะ ไปเดินที่ไหนมา นะ โดนระเบิดเอง แล้วก็มาใส่ แล้วก็มาโทษกัมพูชา แล้วโดนระเบิดจริงเหรอ หรือว่า ตอแหลโกหกหลอกลวง แสดง แค่เอามาเป็นข้ออ้าง ไม่อยากปล่อย นะ พวกคนไม่อยากได้สันติภาพเหรอ ไทยรักสงบ รักสงบจริงเหรอ นะ รักสงบจริงเหรอ ถามจริงๆ ไทยรักสงบจริงเหรอ นะ เรื่องทั้งหมดอ่ะ พวกคนแสดง ตอแหลโกหกหลอกลวงทั้งหมดนั่นแหละ นะ
ปัญญาอ่อนกันเนาะ มึงเดินไปเหยียบระเบิดเองแล้วมึงก็ไปถามหานักสิทธิ์ มึงถามหาเพื่อ ฮะ นักสิทธิ์นั่นก็ใช้ให้พวกมึงไปเดินใช่ไหม โอ้โหแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยว่ะ ฮะ กูบอกแล้วว่า ถ้ามึงเดินในที่ของมึงอะมึงไปโดนได้ยังไงฮะ เดินไปโดนเอง เสร็จแล้วมึงไปเรียกร้อง ถามหานักสิทธิ์อยู่ไหน เออ แต่ละคน ปัญญาอ่อนกันปะวะ ฮะ เออกูได้ข่าวว่ามาเลเนี่ยเขามีดาวเทียม เขามีภาพดาวเทียมนะว่า ไอ้ที่โดนกันนะไม่ใช่ของเขมร นะ ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า แล้วพวกมึงพอจะรู้กันหรือเปล่าวะ ก็มีแต่เรื่องแบบแปลกๆกับพวกมึง มีเรื่องที่แบบ มหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ทุกวัน เนาะ ปัญญาอ่อนกันได้ดีอ่ะทางประเทศ กินอะไรเข้าไปวะ แต่ละคนนี่ทำไมสมองแบบโอ้โห ทหาร เดินเข้ามาแล้วมาเหยียบกับ มึงบอกหนักสิทธิ์ ถามหากันใหญ่เลย เออ ตะกะแม่งโคตรป่วยละ
โอ้โห พูดได้ยังไงเนาะพี่น้องว่าทหารไทยนี่สร้างสถานการณ์เนาะ ซึ่ง น้องรัฐคิดว่านะบ่มีไผที่อยากให้ตัวเองเนาะมีการสูญเสียหรือว่าบาดเจ็บต่างๆนานาเนาะ กับสิ่งที่คนกัมพูชาท่านนี้มาเว้าเนาะพี่น้องว่า ทหารไทยนี่สร้างสถานการณ์เนาะสร้างเพื่อบ่อยากปล่อยแปดเชลยศึกของประเทศเขากลับบ้านเนาะพี่น้องก็เลยสร้างสถานการณ์ป๊าดพี่น้องแม่นไผเนาะที่สร้างสถานการณ์แบบนี้เนาะน้องรัฐเห็นแต่ว่าเนาะฝ่ายตรงข้ามนี่แหละทุกคนสร้างแต่ปัญหาสร้างเรื่องสร้างราวแบบบ่หยุดบ่หย่อนเนาะสร้างตลอดเนาะพี่น้อง คือขนาดเนาะเซ็นมติลงสัญญาว่าจะหยุดทุกอย่างเนาะ แต่ก็ยังบ่หยุดยังแบบลอบกัดตลอดเนาะอันนี้น้องรัฐเชื่อเลยว่าถ้าบ่แม่นเนาะทางการหรือว่าทางผู้นำสั่งมาทหารของฝ่ายตรงข้ามน่าจะบ่กล้าที่จะวางเนาะพี่น้องอันนี้น่าจะเกี่ยวกับเนาะอ่าผู้นำเนาะทุกคนที่หนุนหลังหรือว่าคอยบอกเนาะพี่น้องจึงกล้าเฮ็ดถึงขั้นนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็น้องได้เห็นแบบพี่ๆทหารฝั่งไทยนะทุกคนมีการสูญเสียนี่หลายคนแล้วเนาะพี่น้องจากเหตุการณ์นี้เนาะ คือ เห็นแล้วแบบสงสารนะทุกคนสงสารพี่ๆทหารฝั่งไทยที่มีการสูญเสียเนาะพี่น้อง นี่แหละเนาะพี่น้องสิ่งที่เฮาเห็นเลยว่า ประเทศนี้นะทุกคนบ่มีอ่าสัจจะหรือว่าบ่มีอิหยังเขาว่าบ่มีแบบว่าบ่มีสัจจะหั้นนะพี่น้องมีแต่เหลี่ยมตลอดเนาะเป็นประเทศที่น่าเชื่อถือบ่ได้เนาะคำเว้าของเขาเจ้านะแบบกลับไปกลับมาทุกคนมันเฮ็ดให้เราเห็นเลยว่าสิ่งที่คนไทยเจอณปัจจุบันนี้เนาะก็คือปัญหาเนาะทุกคนมันยืดยาวเนาะถ้าหากว่าเนาะมีเหตุการณ์อีกทุกคนบอกได้เลยว่าประเทศไทยเพิ่นใส่หนักใส่เต็มแน่นอนเนาะทุกคนครั้งนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนาะพี่น้องน้องรัฐเชื่อว่าคนไทยเขาเจ้าเกียมพร้อมเนาะถ้าหากว่าที่ถ้าหากว่าเนาะฝ่ายตรงข้ามยังบ่หยุดประเทศไทยน่าจะจัดแน่นอนทุกคนเอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็พาพี่ๆ เอฟ ซี มาเบิ่งมาชมทุกคนคลิปวิดีโอของชาวกัมพูชาเนาะพี่น้องที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรือว่ามาเว้าเนาะพี่น้องว่าคนไทยหรือว่าทหารฝั่งไทยนี่มีการอ่าวางทุ่นระเบิดเองแล้วก็ไปเหยียบเองเนาะพี่น้องซึ่งเรื่องราวมื้อนี้น้องรัฐก็ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน